คราวก่อนได้ฟังฟ้าใสเล่าเรื่องพื้นที่ป่าของบ้านเราลดลงอย่างมากมายขนาดนี้ แล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพของเราได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด
อันที่จริง วิธีการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่าที่สุด หรือเราสามารถเรียกอีกอย่างว่า การใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืน มีหลักการใช้อย่างที่เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือ ใช้ให้คุ้ม ปรับปรุงคุณภาพ ไม่ปล่อยให้หมดไป และนำกลับมาใช้ใหม่
การใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืน
ต้นกล้าได้ยินแล้วอย่าเพิ่งรีบงง เดี๋ยวฟ้าใสจะขยายความให้ฟังนะ ใช้ให้คุ้มก็คือ การนำเอาทรัพยากรชีวภาพมาใช้ในครั้ง เราจะต้องคิดหาวิธีใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ไม่เหลือทิ้ง ปรับปรุงคุณภาพ นั่นก็คือว่า ให้เราใช้ทรัพยากรชีวภาพให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้น เราสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพของทรัพยากรนั้นๆ ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะม่วง เพื่อให้ได้ลูกมะม่วงที่โตขึ้น ไม่ปล่อยให้หมดไป การที่จะทำให้มีทรัพยากรชีวภาพใช้ได้อย่างยาวนานนั้น เราจำเป็นต้องปลูกหรือเพาะเลี้ยงเพื่อไปทดแทนในส่วนที่ถูกใช้ไปแล้วด้วย นำกลับมาใช้ใหม่ วิธีนี้ใช้กับทรัพยากรที่เมื่อนำไปใช้เสร็จสิ้นแล้ว สามารถนำมาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ เพื่อนำมาใช้ในรูปแบบอื่นได้อีก อย่างเช่น เสื้อที่เก่าแล้วใส่ไม่ได้ ก็อาจนำมาใช้เป็นผ้าขี้ริ้วได้อีกเป็นต้น
หลักการใช้ทรัพยากรชีวภาพแบบยั่งยืนนี่มันน่าสนใจจริงๆ
ใช่แล้วล่ะ เรามาลองใช้วิธีนี้กับทรัพยากรชีวภาพรอบๆตัวเราดูบ้างไหมล่ะ
ทำยังไงเหรอ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่น การเก็บเอาเศษใบไม้ที่หล่นอยู่รอบๆบ้าน มาทำเป็นปุ๋ย แทนที่จะใช้วิธีเผาทิ้ง ก็ถือเป็นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนจ้า
เยี่ยมจริงๆเลยฟ้าใส ต้นกล้ามองเห็นภาพเลยล่ะคราวนี้
หลักการและวิธีคิดแบบนี้นี่แหละ ที่จะช่วยให้เรามีทรัพยากรชีวภาพใช้ไปตราบนานเท่านาน